ด่านถัดไปของสโมสรเมืองทองในฟุตบอลไทยลีกสัปดาห์ที่ ยี่สิบ ด้วยการเปิดธันเดอร์โดมสเตเดียมรับมือการมาเยือนของทีมสิงห์เชียงราย ต้องบอกว่านี่คือคู่ปรับที่มักจะทำให้สโมสรเมืองทองผิดหวังอยู่หลายต่อหลายครั้งด้วยกันนะครับคุณผู้ชม ถ้าย้อนกลับไปเมื่อปีที่แล้วนะฮะ การเจอกันที่ธันเดอร์โดมสเตเดียมแห่งนี้เมืองทองก็พลาดท่าแพ้ให้กับทีมสิงห์เชียงรายไป หนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับ ทั้งที่ครองเกมได้มากกว่าบุกได้มากกว่า มีโอกาสจบสกอร์ได้เยอะกว่ามากๆนะครับ แต่ ด้วยเชฟเกมรับของทีมเชียงรายเหนียวแน่นนะฮะ ก็เลยทำให้ปีที่แล้วเมืองทองเนี่ยแพ้ไปที่นี่นะฮะ หลังจากนั้นเมื่อเลกแรกครับ เดือนที่ผ่านมาเนี่ยเราบุกไปเยือนทีมสิงห์เชียงรายที่เชียงรายสเตเดียมนะครับ โอ้โห วันนั้นก็เป็นวันที่แท็กติกของทีมเชียงรายลงตัวด้วยนะฮะ สามารถเอาชนะทีมเมืองทองไปได้ถึง สาม ประตูต่อหนึ่งครับ เพราะฉะนั้นแล้ววันเสาร์นี้เป็นโอกาสที่ดีที่ทีมเมืองทองจะได้แก้ตัวล้างตากับทีมเชียงรายยูไนเต็ดนะฮะ และที่สำคัญเตะก่อนทีมอื่นๆเนี่ยสามคะแนนของทีมเมืองทองอาจจะพาให้เราขยับอันดับขึ้นชั่วคราวก่อนก็เป็นไปได้นะครับ
เริ่มเริ่มเลย โกงเตะแรงหน่อย power หน่อย power หน่อย นี่ power เลยเดี๋ยวเกมมันจะเร็ว โกงจับเตะแรงเลย power power yes move เริ่มไป power yes power ดี move yes move move ไปเร็วนะ power เลย power get get again ไป ดีนั่นน่ะ speed บอลเงี้ย ดีมากต้น ดี เอา
ซึ่งทางสตาฟโค้ชทีมงานโค้ชจีโน่ก็รู้โจทย์นี้เป็นอย่างดีนะครับ ถึงแม้ว่ากลางสัปดาห์วันพฤหัสบดีนะครับ เราจะต้องลงสนามในฟุตบอล เอ เอฟ ซี Champions League ทู รอบ สิบหก ทีมสุดท้าย ในการพบกับจ่าฝูง S League หรือทีมมหาเศรษฐีของทีม S League อย่างทีม Lion City Sailor นะครับ แต่ก็ยังพอมีเวลาในการที่จะฟื้นฟูสภาพร่างกายและวางแท็กติก ก่อนที่เราจะพบกับบิ๊กทีมจาก S League นะฮะ เพราะฉะนั้นทุกอย่างต้องมาโฟกัสในเกมการแข่งขันวันเสาร์ก่อนนั่นเองแหละครับคุณผู้ชม โค้ชจิโน่เริ่มจะได้ทีมที่ลงตัวเพิ่มมากขึ้นนะครับ แล้วก็มี choice มีตัวเลือกเพิ่มมากขึ้นเลยนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของแนวรับเนี่ยแอดเชื่อว่าสลับสับเปลี่ยนใครมาลงยืนในตำแหน่งเซนเตอร์เนี่ยก็น่าจะเปลี่ยนแปลงได้ทั้งหมดแหละครับ เพราะทุกคนเริ่มจะเข้าใจระบบแท็กติกของโค้ชจีโน่เป็นอย่างดี รวมไปถึงมิดฟิลด์แดนกลางเนี่ยโค้ชจีโน่จะใช้โอ๊ตสรวิทย์พานทองกสิเดชเวทยาวงศ์คณะคำยก พิชาอุทราตำแหน่งตรงนี้หมุนได้หมดเลยละครับคุณผู้ชม และหลังๆเนี่ยผลงานดีต่อเนื่องก็เพราะว่าการเปลี่ยนแปลงตัวผู้เล่นระหว่างเกมของโค้ชจีโน่เนี่ยผลงานมันไม่ได้ drop ลงไปนั่นเองนะฮะ คือทุกคนลงมาก็ทำหน้าที่กันได้อย่างเนียนตานะครับ นั่นคือทีเด็ดสำคัญที่ทำให้ทีมเมืองทองเก็บชัยชนะได้ในช่วงหลังๆ รวมไปถึงตัวรุกด้านหน้านะฮะ การเล่นร่วมกันของเมลวิน เอมิล ปรเมศหรือกรวิทยาสาเนี่ยมันทำให้ไหลลื่นนะครับ แล้วก็สามารถที่จะเปลี่ยนแปลงในเรื่องของแท็กติกต่างๆ ระหว่างเกมได้นั่นเอง แต่ว่าโจทย์วันเสาร์นี้คุณจะเจอฟุตบอลแนวรับที่รับลึกรับแดนตัวเอง และก็อาศัยฟุตบอล direct สวนกลับทิ้งหลังลาย ด้วยตัวริมเส้นผู้เล่นบราซิลหมายเลข สิบเอ็ด ในการโจมตีนะฮะ เพราะฉะนั้นแล้วต้องวางแท็กติกให้ดีในการรับมือทีมเชียงรายยูไนเต็ดนะครับ แฟนคลับสโมสรเมืองทองท่านไหนว่างเรียนเชิญเลยนะฮะ อยากให้มาให้กำลังใจกันเยอะๆในวันเสาร์นี้นะครับ ขอเกินกว่า สามพัน คนสักนิดหนึ่งนะฮะ เพราะเราต้องการเก็บชัยชนะ แล้วก็อยากจะขยับอันดับตารางของตัวเองนี่ขึ้นไปก่อนชั่วคราวสักแวบหนึ่งก็ยังดีนะฮะ แล้วก็เป็นการสร้างขวัญและกำลังใจก่อนที่จะเปิดบ้านรับมือกับทีมดังจากสิงคโปร์อย่าง Lion City Sailor นั่นเองล่ะครับ วันเสาร์นี้มีนัดเจอกันที่ธันเดอร์โดมสเตเดียมนะฮะ เดี๋ยววันพรุ่งนี้มาเช็คความพร้อมของสโมสรเมืองทองกัน รวมไปถึงบทสัมภาษณ์ของนักเตะกิเลนผยองก่อนที่จะรับมือทีมเชียงราย ตามติดได้ในคอนเทนต์วันพรุ่งนี้ครับ